สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะ มาพบมาพ้อกันกับสาวสว่างช่วงบ่ายๆ นะคะ ทุกคนค่ะ มากินข้าวค่ะ มื้อนี้มีปลาแซลมอนนะคะ มีตำหมากถั่วขะลอกแขแหล่บ้านเฮาเด้อ อันนี้หมากถั่วนั่นทุกคน เหลือส่ำนี่แหละทุกคนค่ะ แล้วก็มีหยัง สะตอแคบหมูค่ะ แล้วก็สลัดหน่อยหนึ่งเนาะค่ะ มา บ่เว้าหลายยายห่าง หัวก็มาจากเฮ็ดงานทุกคน หิวข้าว ว่าเพิ่นสิกินข้าวอิ่มบ่ซ่านอยู่หม่องเฮ็ดงาน ได้แพนเค้กว่าซั่นมื้อเช้านี่ โอ้โหย บ่ได้ มันบ่แล้วดอกทุกคนค่ะ มา จวดจาดฟาดบึ้มเหมือนกัน ช่วงนี้ก็สิเป็นการกินแหน่จักหน่อยนะคะ งดเหล้าแหน่จักหน่อย แซ่บ กรอบแบบสนั่นหวั่นไหว บ้านสี่สาห้าหลังได้ยินเบิดกุน น้ำมันไหลมาพี้เบิด หาแนวฮองบาด <laughs> บ่เป็นหยังดอก ปล่อยมันไหลแหละ โอ้ ได้อยู่ อ่ะ นี่แหละ เอามันฮองจั่งซี้ มันจั่งสิเห็นนะคะทุกคน จ้ำปูดลงไปเลย น้ำปลาแดกนัวๆ ตำบักถั่วต้องนัวน้ำปลาร้าเด้อทุกคนเด้อ อันแซ่บ บ่คือซั่นบ่แซ่บ บอกไว้ก่อนเด้อจ้ะ มาเบิ่งดู ไม่ค่อยทำชิ้นใหญ่ทุกคน จุ่มปูดลงไปทุกคนค่ะ หิวคักหิวแน่ ข้าวนี่อุ่นมื้อที่สอง ตำโดนหลายมุนอุ้ยปุ้ย <laughs> อื้อหือ เบิ่ง น้ำย้อยแล้ว น้ำย้อย เอ้า ปล่อยมัน น้ำมันสิย้อย <coughs> มันแซ่บคักเด้อบาด นี่ บีบลงไปทุกคนค่ะ จั่งซี้เลย อื้อหือ แซ่บ ไปเฮ็ดงานมาเมื่อยๆ ทุกคน โอ้ย เมื่อยจะแม่น ตั้งแต่เริ่มต้นจนฮอดขั้นสุดท้ายปั๊บเลย เมื่อยคักเมื่อยแน่ ข้าวก็ฮ้อนได้ใจ อื้อหือ มันขาดอีหยังสักอย่างอยู่ แต่ข้อยบ่รู้ว่าขาดหยัง คิดพ้อพุ้นละอังสิแม่น <laughs> เฒ่าแล้วทุกคน ยอมรับเลย <coughs> ถ้า 40 ปีแล้วนี่ต้องยอมรับเจ้าของแล้ว <laughs> ได้แบบเขาเจ้าเอาลงสดๆ เลยมื้อ อันนี้คุณชายเห็นบ่ได้เลย มักแฮง ปลาแซลมอนตำบักหุ่ง แม่นเบิดเลย เดี๋ยวถ้ายังเหลืออยู่นี่แม่นเรียบ ทุกคน ผัวข้อยเป็นจั่งซั้นน่ะ อื้อหือ โอ้ มะเขือ เพราะว่ากินสะตอลืมมะเขือป่ะ มันก็คิดพ้อออกคือเก่า <laughs> สีเขาสวยมากเลยทุกคน สีแบบฉ่ำๆ เลยไหม แดง แดงแบบสีเขาอะ อื้อหือ หายเมื่อยเลยบาด คัก <coughs> ยังว่าแก้ขัดคิดฮอดบ้านได้อยู่ทุกคน แต่ว่ากินจั่งซี้ดูๆ บ่ได้ กินดูๆ นี่ก็คือต้องหาสปอนเซอร์แล้วแหละ อื้อหือ อยากบอกว่าฟินเฟอร์ เนี่ย อื้อหือ หวานจ่วย ชิ้นนี้มันลืมเบิ่งทุกคน มันตอนหยังโพโลโพดโพ <laughs> ฟินขนาด พันเอาจั่งซี้เลยทุกคน มา ผู้ใดบ่กินมือก็ต้องขอโทษขออภัยนำเด้อจ้ะ ข้าวบ่ไหวแล้ว อิ่ม มันหลายเกินไปแล้ว กินแล้วก็สิแซวนี้ล่ะทุกคน เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานต่อ แล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้า ไปแล้ว ที่เหลือคุณชายมาจัดการต่อนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีจ้า